สำหรับคำถามนะครับที่มีคนถามผมเข้ามานะครับว่า บ้านนะครับหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับจะปลูกต้นไม้อะไรดีนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาพูดอย่างนี้ครับว่าณปัจจุบันเราเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงทิศแล้วนะครับว่าทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกนะครับ ผมอยากจะแนะนำนี้ว่าให้ดูสิ่งแวดล้อมบริเวณรอบบ้านเรานะครับอย่างทฤษฎีนะครับจะบอกว่าถ้าทำบ้านสร้างบ้านหันหน้าไปทางทิศใต้ใช่ไหมครับลมก็จะเข้าหน้าบ้านเราอากาศบ้านเราจะถ่ายเทดีลมเย็นนะครับแต่ถ้าหากท่านไม่ดูสิ่งแวดล้อมเช่น บ้านก่อนจะถึงบ้านท่านเป็นบ้านที่เลี้ยงหมาเหม็นขี้หมาแล้วลมพัดมาเข้าหน้าบ้านคุณแล้วเอากลิ่นขี้หมาเข้าบ้านคุณคุณจะสร้างอย่างนั้นไหมครับ ใช่ไหมครับคุณต้องดูด้วยนะครับว่าสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านเรามันเป็นยังไงนะครับเราอย่าไปดูทิศทางอย่างเดียวนะครับสมัยนี้มันดูทิศทางอย่างนั้นไม่ได้นะฮะอย่างบางทีอย่างบางบ้านเนี่ยผมเคยไปบ้านคนรู้จักเนี่ย หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้รับลมนะฮะลมพัดมาปรากฏว่าไอ้ก่อนถึงบ้านเขาอ่ะ เป็นคนแก่ชอบเผากิ่งไม้ใบไม้อ่ะปรากฏว่ากลิ่นเหม็นอ่ะของใบไม้ กิ่งไม้อ่ะแกชอบเผาอ่ะมัน กลิ่นมันระเหยกลิ่นมันปลิวเข้ามาในบ้านเหม็นมากนะครับบางทีคนแก่พูดอะไรไปก็ไม่ฟังนะครับดังนั้นนะครับ ก่อนที่ท่านจะปลูกต้นไม้ที่บ้านท่านนะครับให้สังเกตบริเวณรอบบ้านท่านหมั่นสังเกตดูทิศทางของแสงแดดนะครับว่าแสงแดดบริเวณท่านบริเวณรอบบ้านท่านมันเพียงพอมันเยอะไหมตรงไหนแดดเยอะตรงไหนแดดน้อยนะครับตรงไหนได้รับแดดเต็มวันนะครับท่านก็เลือกต้นไม้ให้มันเหมาะ กับที่ท่านจะปลูกนะครับอย่างเช่น บริเวณหน้าบ้านท่านได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันท่านก็ควรจะปลูกต้นไม้ที่ชอบแสงแดดได้รับแสงแดดตลอดทั้งวันนะครับ แต่ถ้า บ้านท่านนะครับ มีพื้นที่ด้านข้างเป็นพื้นที่ร่มลำไรนะครับท่านก็อย่าไปเลือกต้นไม้ที่ชอบแสงแดดมาปลูกนะครับท่านก็ควรจะ เลือกต้นไม้นะครับที่ชอบแสงลำไรมาปลูกนะครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าบ้านเราจะหันไปทางทิศไหนนะครับให้สังเกตทิศทางของแสงแดดนะครับและก็บริเวณพื้นที่รอบข้างเราอย่างเช่น ข้างบ้านเราบางทีอาจจะมีคนสร้างตึกสูงๆนะครับแต่ว่าเป็นทางทิศตะวันตกซึ่งยามบ่ายแดดจะส่องมานะครับบ้านเราอาจจะร้อนใช่ไหมครับปรากฏว่ามันมีอาคารมีโรงแรมหรือมีตึกอะไรสูงๆบังอยู่แล้วซึ่งทำให้บ้านเราไม่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปปลูกไม้ใหญ่เพื่อที่จะบังแสงแดดโดยตรงนะครับแต่เราอาจจะไปปลูกต้นไม้เขาเรียกว่าบังสายตาแทนใช่ไหมครับแทนที่จะปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นพุ่มใหญ่เพื่อบังแสงแดดให้ร่มเงาครับแต่เราเลือกที่จะปลูกต้นไม้ที่บังสายตาอย่างเช่น ข้างบ้านหรือหลังบ้านท่านเป็นหอพักเนี่ยครับซึ่งมันมองแล้วมันอาจจะเห็นวิวไม่ดีเห็นราวตากผ้าเห็นเขาตากชุดชั้นในอะไรต่างๆนะครับซึ่งเป็นมุมมองที่ไม่ดีใช่ไหมครับแทนที่เราจะปลูกต้นไม้ใหญ่เป็นพุ่มเพื่อบังแสงแดดเราก็ไม่ปลูกเราอาจจะปลูกต้นไม้ที่สูงขึ้นไปแล้วบังสายตาเป็นแนวตั้งครับอย่างเช่นอาจจะปลูกต้นอโศกอินเดียหรือสนมังกรหรือต้นไม้ที่มีลักษณะ โตขึ้นไปทางด้านบนนะครับสูงชะลูดขึ้นไปแล้วเป็นแนวบังสายตาเอานะครับผมนะก็เลือกต้นไม้ให้มันเหมาะกับเขาเรียกวัตถุประสงค์ที่เราจะใช้ประโยชน์มันนะครับ หนึ่งนะครับก่อนที่ท่านจะปลูกต้นไม้นะครับ ที่ถามมานะครับ ท่านดูว่าปริมาณแสงแดดของท่านเพียงพอที่จะปลูกต้นไม้ชนิดไหนนะครับสองดูเขาเรียกสิ่งแวดล้อมบริเวณบ้านท่านนะครับ บ้านนั้น มีอาคารสูงบังบ้านท่านหรือเปล่าหรือ มีมุมมองที่ไม่ดียังไงหรือบางทีมองออกไปแล้วอาจจะเห็นป่าช้าอะไรยังไงท่านก็เลือกต้นไม้ที่จะปลูกที่มันได้ประโยชน์นะครับเอามาบัง มุมมองที่ไม่ดีเอามาบังร่มเงาหากแสงแดดน้อยเราก็ปลูกต้นไม้ที่ชอบร่มรำไรซึ่งจะทำให้ต้นไม้อยู่กับเราได้นานๆและสวยไปนานๆนะครับ